เส้นทางแห่งการตื่นรู้ ก้าวข้ามแรงต้านสู่การยกระดับจิตวิญญาณ เพื่อนๆที่รักเป็นเรื่องปกติที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณต้องเผชิญหน้ากับแรงต้านอันทรงพลังจากทั้งภายในและภายนอก นั่นเป็นเพราะจิตที่เคยหลับไหลถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากโลกแห่งความฝัน และขณะที่อัตตา ซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของตัวตนพยายามดิ้นรน เพื่อรักษาพื้นที่ความมั่นคงของมันไว้นี่คือช่วงเวลาที่ผู้เดินทางบนเส้นทางนี้ต้องเผชิญกับ กระบวนการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้ง ซึ่งอาจนำมาซึ่งความสับสนความทุกข์และแรงเสียดทานจากสิ่งรอบตัวคนรอบข้าง หากเธอกำลังพบเจอกับความท้าทายเหล่านี้ ขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการขยายตัวของจิตวิญญาณเธอ กำลังก้าวข้ามพรมแดนของตัวตนเดิม เพื่อเข้าสู่ภาวะการตื่นรู้ที่แท้จริงเพื่อนๆที่รัก สิ่งเหล่านี้คือกระบวนการเปลี่ยนผ่านของจิตวิญญาณบนเส้นทางนี้ มีหลายช่วงที่ผู้เดินทางต้องเผชิญบางช่วงนำพาความเจ็บปวดบางช่วงนำมาซึ่งความสงบ แต่มันคือการสลายตัวของสิ่งเก่า เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ได้ถือกำเนิด Dark Night of the Soul คืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ เป็นช่วงเวลาที่จิตต้องเผชิญกับเงามืดของตัวเอง ความเชื่อเก่าๆถูกท้าทาย ความจริงที่ซ่อนอยู่ค่อยๆเปิดเผยบางครั้งมันอาจรู้สึกเหมือนถูกปล่อยให้อยู่ในความมืดมิดและความสับสน แต่แท้จริงแล้วมันคือกระบวนการที่จิตกำลังเรียนรู้ ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงรวมถึงเป็นช่วงเวลาของการดับอัตตา เมื่อจิตเข้าสู่ระดับความตระหนักรู้ที่สูงขึ้น อัตตาซึ่งเป็นตัวตนเดิม จะรู้สึกถูกคุกคามเพราะการตื่นรู้หมายถึงการปล่อยวางการยึดติดกับสิ่งที่เคยเป็นการดับอัตตา จึงอาจรู้สึกเหมือนการตาย ของตัวตนที่เคยรู้จัก แต่แท้จริงแล้วมันคือการเกิดใหม่ในระดับที่ลึกซึ้งกว่า หลังจาก EgoDeath อัตตาจะเปลี่ยนจากผู้ควบคุม เป็นเครื่องมือที่จิตวิญญาณ สามารถใช้เพื่อดำรงอยู่ในโลก เราจะยังคงมีบุคลิกความชอบและแรงบันดาลใจ แต่เราจะไม่ยึดติดกับมันหรือปล่อยให้มันกำหนดคุณค่าของตัวเราเป้าหมายของเส้นทางตื่นรู้ ไม่ใช่การทำลายอัตตา แต่คือการเข้าใจมัน และอยู่กับมันอย่างมีสติ เมื่ออัตตากับจิตวิญญาณสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่มีการต่อสู้กันภายในนั่นคือสภาวะที่สมดุลและสงบที่สุดของการตื่นรู้ และบางครั้งเราต้องเผชิญกับสถานการณ์แรงต้านจากการตื่นรู้เพื่อนๆที่รักเมื่อเราตั้งใจแบ่งปันสัจธรรมหรือก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม ของตัวเอง พลังงานภายในที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาถูกปลุกตื่นขึ้นมาพร้อมกับแรงต่อต้านจากอัตตาและสิ่งแวดล้อมรอบตัว คนใกล้ตัวจะรู้สึกไม่เข้าใจ หรือแม้แต่พลังงานลบจากภายนอกก็เข้ามากระทบ แต่นี่คือบททดสอบความมั่นคงภายในรวมถึงการทำงานกับเงามืดของจิตใจ ShadowWork เพราะการตื่นรู้ไม่ใช่การหนีจากเงามืด แต่เป็นการหันกลับมาเผชิญหน้ากับมัน เงามืดเหล่านี้คือความเชื่อที่จำกัด ความกลัวที่ซ่อนอยู่และบาดแผลในอดีตเมื่อเรากล้าที่จะมองมันโดยไม่หลบหนี เราจะพบว่ามันไม่ได้ทรงพลังอย่างที่คิด และการหลอมรวมเงามืดนี้ จะนำไปสู่การเยียวยาที่แท้จริงทุกครั้งที่เราปรับเปลี่ยนตัวเอง พลังงานที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนใหม่จะถูกขับออกมา EnergyPurging และบางครั้งมันมาในรูปของอารมณ์ที่รุนแรงความรู้สึกหมดพลัง หรือแม้แต่ปฏิกิริยาทางร่างกายกระบวนการนี้อาจไม่สบายแต่เป็นสัญญาณว่าเธอกำลังก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น และอยากจะบอกว่า มันเป็นช่างเวลา SpiritualWarfare สงครามทางจิตวิญญาณ ที่รักเมื่อแสงสว่างถูกจุดขึ้นความมืดย่อมพยายามต่อต้านสิ่งนี้ ไม่ได้หมายถึงการต่อสู้ภายนอกเสมอไป แต่คือการต่อสู้ภายในระหว่างจิตที่ตื่นรู้กับอัตตาที่พยายามรั้งให้อยู่กับสิ่งเดิม การมีสติและตั้งมั่นอยู่กับแสงสว่างภายในแรงต้านเหล่านี้ จะอ่อนกำลังไม่ทำให้เราหวั่นไหว เธอคงจะมีคำถามว่าแล้วเมื่อไหร่กระบวนการนี้จะสิ้นสุด ที่รักการเดินทางทางจิตวิญญาณไม่มีเส้นชัยหรอกนะ แต่มันจะเบาบางลงเมื่อเราปรับตัวและล้อมรวมกับสภาวะใหม่ของจิตอย่างสมดุลนี่คือสัญญาณว่า กระบวนการหนักหน่วงเหล่านี้กำลังคลี่คลาย เมื่ออัตตาปรับตัวเข้ากับการตื่นรู้ และมันไม่ต่อต้านอีกต่อไป แต่ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือให้จิตที่ตื่นรู้ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเงามืดได้รับการเยียวยาความกลัวและบาดแผลภายในได้รับการเข้าใจ และปล่อยวางจิตใจเราอยู่ในสภาวะ ปล่อยวางเราหยุดดิ้นรน เพื่อไปให้ถึงการตื่นรู้ และปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไป ตามธรรมชาติ เราสามารถอยู่กับพลังงานของตัวเองได้ โดยไม่ถูกกระทบจากภายนอก ความสงบและความมั่นคงจากภายในทำให้พลังงานภายนอกไม่สามารถเข้ามามีอิทธิพลได้ และเข้าสู่ภาวะ Integration การรวมตัวตนใหม่จิตที่เคยแตกแยกระหว่างอัตตากับจิตวิญญาณ ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ การก้าวข้ามแรงต้านสู่แสงสว่างภายในเส้นทางการตื่นรู้คือการเดินทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุด แต่เมื่อเราก้าวผ่านความมืดสู่ความเข้าใจภายในที่แท้จริงแรงต้านที่เคยดูหนักหน่วงจะกลายเป็นเพียงกระแสลมที่พัดผ่านการเปลี่ยนผ่านเหล่านี้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นสิ่งที่ควรยอมรับอย่างสงบ อย่าหวั่นไหวต่อแรงต้าน เพราะมันคือสัญญาณว่า กำลังก้าวไปข้างหน้าและอย่าหวังให้กระบวนการนี้จบลงโดยเร็ว เพราะทุกช่วงของมันมีค่าต่อการวิวัฒน์ทางจิตวิญญาณ ในท้ายที่สุดเมื่อเธอหยุดต่อสู้กับมัน และปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นเส้นทางตื่นรู้จะกลายเป็นกระแสแห่งสันติสุข ที่เธอสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง และงดงามในทุกขณะ แน่นอนว่าผู้ที่เดินบนเส้นทางการตื่นรู้ล้วนต้องเผชิญกับบททดสอบเหล่านี้ และฉันเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นฉันได้สัมผัสกับ Dark Night of the Soul เผชิญกับแรงต่อต้านของอัตตาที่ดิ้นรนอย่างรุนแรง เพื่อยึดมั่นในตัวตนเดิมฉันได้ดำดิ่งสู่การทำงานกับเงามืดของจิตใจ และต้องเผชิญกับแรงต้านจากพลังงานในมิติที่ต่ำกว่ารวมถึงจากผู้คนรอบตัว ที่ยังคงอยู่ในสภาวะความสั่นสะเทือนที่แตกต่าง ทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ที่ฉันได้ก้าวผ่าน และวันนี้ฉันนำมันมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ ผ่านบทความนี้ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน